บทที่สิบห้ามงคลจักรวาลใหญ่ สิริทิติมติเตโชชยสิทธิมหิทธิมหาคุณาปริมิตตปุญญาธิการัสสะ สัพพันตรายนิวารณะสมัทธัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะทวัตติงสะมหาปุริสลักขณาจ้า สั่งได้เลยค่ะ ปุริสลักขณานุภาเวนะอสีตยานุพยัญชนานุภานะ อัฏฐุตระสระสตมังคลานุภาเวนะฉัพพนรังสียานุภาเวนะ เกตุมาลานุภาเวนะ ทัสสะปารมิตานุภาเวนะทัสสะอุป ปารมิตานุภาเวนะ ทัสสะปรมัตถปารมินา มิตานุภาเวนะสีสะสะ ศีลสมาธิปัญญานุภาเวนะพุทธานุภาเวนะธัมมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะเตชานุภาเวนะอิทธานุภาเวนะพลานุภาเวนะเยยธรรมานุภาเวนะจตุราสีติสหัสสะ ธัมมขันธานุภาเวนะ นวโลกุตตระธัมมานุภาเวนะอัฏฐังคิกะมัคคานุภาเวนะอัฏฐสมาปฏิญานุภาเวนะทะละพิญญานุภาเวนะจตุสัจจญาณานุภาเวนะทัสสะภลายานานุภาเวนะ สัพพัญญุต ญาณานุภาเวนะเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา นุภาเวนะ สัพพปริตานุภาเวนะระตะนัตตยสรณานุภาเวนะตุยหังสัพพโรคะโสกุปัฏฐวะทุกขโทมนัสสุปายาสาวินัสสตุ สัพพะอันตรายาปิวินัสสตุสัพพะสังกัปปาตุยหังสมิชฌตุทีฆะ ทีฆายุตาตุยหังโหตุ สตวัสสะชีเวนะสมังคิโกโหตุสัพพทาอากาสปัฏฐะ ทวนะภูมิคังคามหสสมุทธาอารักขกาเทวตาทะสทาตุมเหอนุรักขันตุ ภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเต Nakkhattayakkhabhūtānaṃ ปาปะกะหะนิวารณา ปริตตัสสานุภาเวนะ หันตวา เตสัง อุปัททเว นักขัตตยักขภูตานัง ปาปะกะหะ นิวารณา ปริตตัสสานุภาเวนะ หันตวา เตสัง อุปัททเว นักขัตต ยักขภูตานัง ปาปะกะหะ นิวารณา ปริตตัสสานุภาเวนะ หันตวา เตสัง อุปัททเว คลิปถัดไปบทที่สิบหกและสิบเจ็ด